อัปเดตรถเข้าใหม่ประจำวันนี้นะคะสำหรับคันด้านหลังหนูเล็กนี้นะ เป็นตัว Toyota Ch-R 1.8 นะคะ คันนี้เป็นตัว Entry ค่ะ ปี 2018 นะ รถปลดระวางสวยงาน ได้สีบรอนซ์เงินแบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆคันกันนะ คันนี้ตัวล้อได้เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ภายในจะได้เป็นคุมโทนสีดำเบาะได้เบาะผ้าค่ะ ด้านหลังคันนี้นะ ปรับพับเบาะลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระก็กว้างพอสมควรเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันนะ ด้านในนะคะคันนี้แผงประตูดีมากเลยนะ ได้ตัวปรับไฟฟ้า 4 บานด้วยกัน พวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control มาให้ด้วย ตัวจอนะคะ ได้เป็นจอดิจิตอลนะคะ มีกล้องถอยแอร์เนี่ย auto แยกอิสระเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 59,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 9,000 เท่านั้น ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย สนใจคันนี้นะคะ ติดตามชมให้จบคลิปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ประจำ channel เพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับเซลล์น้องหนูเล็กเช่นเดิมค่ะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะ เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้หนูเล็กมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะ กับคันที่อยู่ด้านหลังหนูเล็กนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota นะคะ Ch-R 1.8 Entry ปี 2018 สีบรอนซ์เงินแบบนี้ได้เป็นรถปลดระวางหน่วยงานไปนะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้มีการล้างและยังไม่ได้ปรับสภาพให้ลูกค้าเห็นสภาพรถดิบๆแบบนี้เลยนะ ให้ลูกค้าชมในส่วนของตัวรถเลยก่อนดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เนี่ยตัวไฟหน้านะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะ 4 จุดด้วยกันค่ะนะ มันจะมีฝังอยู่ตรงนี้นะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นกันนะคะ อันนี้ที่เห็นอย่างที่บอกเลยนะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าขา มีเบ้าใส่ไฟตัดหมอกมาให้นะ ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบนะ เดี๋ยวหนูเล็กติดตั้งไฟตัดหมอกให้เลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานนะ ได้เป็นแม็กขอบ 17 ไปนะคะ ซุ้มล้อนะมีพลาสติกสีดำนะคะ ยื่นมานิดนึงนะ ช่วงล่างค่ะ โช้คเดิมนะจ๊ะไม่มีสนิมค่ะ มีในเรื่องของฝุ่นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวสปาให้สวยใหม่เดิมแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากปรับสภาพเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาต่อกันในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถสวยเดิมคมชัดนะคะ กระจกหูช้างนะ ก็สีเดียวกันกับตัวรถมีขอบโครเมียมแบบนี้มาให้ด้วย กระจกคันนี้ part เดิมนะคะ จากโตโยต้าเป็นกระจกกันขโมยทั้ง 4 บานเลยนะ มือเปิดค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถเช่นกัน มาดูภายในนะคะ ซอกหัวน็อตนะคะ น็อตเหลี่ยมสันไม่มีรอยขันไขนะคะ จุดเม็ดอาร์คขอให้ตัว QC นะคะ จุดแต้มสีอยู่ครบชัดเจนนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถชัดเจน ตัวสียังไม่ได้ทำนะคะ หัวน็อตฝั่งนี้นะคะ เสาบีนะ ไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะนี่ อันนี้ตัวโครงสร้างของตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยหมุนเลย เป็นตัวผลิตนะคะ model year นะ model year ปี 2018 นะคะ เดือนเมษายนนะ ผลิตที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะคันนี้มา ส่วนมือเปิดด้านหลังเนี่ยเขาจะเปิดแบบนี้นะคะ สไตล์คูเป้คันนี้เป็นสไตล์ทรงแบบ overcross นะคะ เครื่องเนี่ยจะเป็น ตัวเครื่องเดียวกันกับตัวอัลติสเลยนะ มา ซอกนะคะ ซอกประตูหัวน็อตต่างๆ รอยหมุนหัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ สภาพรถยังเดิมนะคะ บอกเลยคันนี้ ยังเดิมๆนะ ซุ้มนะคะ มีพลาสติกติดมาทั้ง 4 ล้อ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์ฝังนะคะ ตรงนี้ 1 จุด 2 จุด 3 จุด และ 4 จุดนะคะ ไฟเบรกทับทิมจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ 1 ดวงนะ ตัวโลโก้ค่ะ CHR นะ อยู่ครบทุกตัวเป็นโครเมียม แล้วก็ตัวไฟท้ายนะ จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ ตัวโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีสะเก็ดหินนะคะ โคมไฟเดิม แล้วก็ตัว กระจกนะคะ จะเป็นตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะ มีสเกิร์ตยื่นออกมา แล้วก็มีไฟเบรก LED นะคะ ดวงที่ 3 ตัวฟิล์มนะคะ เสื่อมสภาพแล้วนะ เปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าจำไว้เลยนะ คันนี้เดี๋ยวเราปรับสภาพเปลี่ยนฟิล์มให้ ตัวรับสัญญาณได้เป็นครีบฉลามไปค่ะ หลังคานะคะ ไม่มีรอยเลยนะนี่ดูหลังคาสะอาดสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูในเรื่องของนี่ช่องเก็บสัมภาระ อึ๊บ คันนี้ในส่วนของฝากระโปรงท้ายเขาค่อนข้างที่จะสูงนะคะนี่ยกขึ้นไปสูงมากๆเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของโครงสร้างนะคะคันนี้โครงสร้างตัวท้ายนะ ร่องนงร่องน้ำนะคะนี่ตัวเม็ดอาร์คนะคะ กลมๆชัดๆเหมือนเดิม หัวน็อตไม่มีรอยหมุนค่ะ ฝาท้ายเดิมนะคะ สภาพเดิมสวยๆ คืออันเนี้ยมาให้ลูกค้าดูสภาพรถที่เพิ่งเข้ามานะ ลูกค้าอย่าเพิ่งซีเรียสในเรื่องของคราบฝุ่น หรือว่าริ้วรอยต่างๆ ให้ดูในเรื่องของโครงสร้างนะว่าเรารับรถเข้ามา ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีแค่รอยเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเก็บสีให้เล็กน้อยก็คือใช้ได้เลยอ่ะ ในเรื่องของช่องเก็บสัมภาระก็พอสมควรนะคะ มีไฟส่องด้านหลังตรงนี้ให้ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ คันนี้จะไม่ได้ยางอะไหล่นะ รุ่นนี้จะไม่ได้ล้ออะไหล่ยางอะไหล่จะเป็นชุดอุปกรณ์การซ่อมมาให้เท่านั้นนะคะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของ ห้องผู้โดยสารขอพับเบาะรอไว้เลยนะคะ นี่ ตัวเบาะสามารถพับไปได้นะคะ เรียบๆแบบนี้เลยเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยให้ตัวรถมากขึ้น ในส่วนของฝาประตูฝั่งขวานะคะ มีที่ เขาเรียกว่าอะไรนะกันเด็กออกอะ <laughs> เรียกไม่ถูกจำไม่ได้นะเนี่ยตรงเนี้ยมันดีมากๆ เวลาที่บุตรหลานของท่านนะ จะเปิดประตูเองนะ เปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำสำหรับรุ่นนี้เขาทำมาให้ใส่อยู่ข้างๆนะคะ หัวน็อตฝาประตูฝั่งขวา ไม่มีรอยหมุนขันไขค่ะ สภาพสวยเดิมนะ นี่ไล่ให้ดูทีละจุด แล้วก็ในตัวเบาะอันนี้หนูเล็กพับให้เมื่อสักครู่นะ มันก็พับได้เป็นองศานะคะ 60-40 แบบนี้เลย หรืออ่ะขึ้นมาแบบนี้นะคะ หมอนรองหัวก็จะมีอยู่ 3 ตำแหน่งด้วยกันค่ะนะ ตรงกลางมันจะไม่มีที่พักแขนให้นะลูกค้าขาแต่ว่าตัวเบาะเนี่ยสภาพเดิมสวยนะคะ ถือได้ว่าอยู่ในสภาพโอเคเลย headroom หรือหลังคาเนี่ยก็ไม่มีรอยยันเจิม คือลูกค้าอาจจะมองว่าคันนี้ ภายในเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนจะแคบหน่อยเนาะด้วยความที่สรีระของตัวรถคันนี้นะคะ มันจะเป็นทรง slope ด้านหลังนะ แล้วก็ภายในเนี่ยมันจะคุมโทนสีดำนะคะ อาจจะมองว่าดูเล็กไปนิดนึง แต่จริงๆแล้วเข้าไปนั่งจริง ๆ ก็ถือว่าไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะกำลังดีนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ มาในเรื่องของฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งคนขับนะแผงประตูสีดำค่ะ ตัวแผงประตูก็จะประกอบไปด้วยวัสดุบุหนัง อันนี้ก็ตกแต่งเป็นลาย diamond cut นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพลาสติกเนาะ มีปรับไฟฟ้าให้ 4 บานเลยทีเดียว แล้วเขาบอกว่ามันกันหนีบด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันกันหนีบในระดับไหนเดี๋ยวต้อง test ดูนะ มีที่ปรับกระจกไฟฟ้าด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับกระจกไฟฟ้าด้านนี้เลย มือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้งอันนะคะ เดี๋ยวให้ดูแผงประตูก่อนละกัน หัวน็อตแผงประตูฝั่งขวานะคะ ไม่มีรอยหมุนขันไข สภาพเดิมสวยเนียนค่ะ ฝาเดิมนะ ฝาเดิมทั้ง 4 บานนะคะนี่ หรือจะเป็นเสาบีฝั่งนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนเช่นกันค่ะนี่ เดิมสวยเนียนๆเลยนะ แค่รถมันยังไม่ล้างเท่านั้นเองนะทำสีนิดหน่อยคือโอเคเลย เดี๋ยวนั่งให้ดูนะ หนูเล็กสูงอยู่ที่ 160 นะคะ นั่งคันนี้ headroom ก็ถือว่าเหลือเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็ ในส่วนของตัวรถนะคันนี้จะได้เป็นกุญแจแบบไขไปนะคะ เป็นตัวเริ่มต้น สตาร์ทให้ชมกัน คันนี้นะพวงมาลัยค่ะจะได้เป็นตัว multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะ แล้วก็มี cruise control ด้วยนะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน channel นะคะ บริเวณพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ 3 ก้าน ก็รองรับกับสรีระมือได้ดีนะ เดี๋ยวขอเบาเสียงหน่อย นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะ แสดงสถานะของตัวรถนะคะ ตอนนี้ประตูฝั่งขวาเปิดนะ ก็จะแสดงแบบนี้เลย เลขไมล์คันนี้ 153,997 กิโล ไมล์เดิมแท้โรงงาน รถปลดระวางหน่วยงาน รับประกันเลยเข้าศูนย์ทุกรอบไมล์ทุกหมื่นโลนะคะ ในส่วนของ คอนโซลนะคะ ก็จะเป็นสีดำคันนี้ได้แอร์แบ็กไป 7 ใบด้วยกันนะคะ หน้าจอ มันก็จะเป็นตัว touch screen นะคะ คันนี้มีกล้องถอย เดี๋ยวลองใส่กล้องถอยให้ดูนะ ความชัดมันขนาดไหน นี่ กล้องถอยความชัด อันนี้คือตอนนี้ณเวลาที่กำลังจะถ่ายฝนกำลังจะตกมันมืดนะคะ แล้วเราเปิดไฟมันก็จะมีแสงเข้ามานิดนึงนะ แต่ถามว่าความชัดก็ถือว่าโอเคค่ะ ใช้ได้นะคะ ใช้ได้เลย ในส่วนของตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบ Dual Air แยกได้ 2 ฝั่งอิสระแบบนี้เลยนะ ปรับแล้วแต่ใครแต่มันได้เลยนะคะ ช่องแอร์นะ แล้วก็บริเวณคอนโซลเนี่ยเขาก็จะตกแต่งสีดำ piano black แบบนี้นะคะ ที่สำหรับใส่ เขาหาเก๊ะก่อนนะ เก๊ะเขาซ่อนอยู่ข้างใต้นะ อันนี้นี่ เก๊ะซ่อนอยู่ข้างใต้เขาก็ออกแบบดีไซน์แปลกๆดีเหมือนกันนะ ถ้าสมมติมีคนนั่งตรงนี้ เปิดมาก็จะแปลกๆอยู่นะ มา ต่อกันที่ช่องนะคะ ใส่แก้วน้ำใส่แก้วน้ำตรงนี้นะคะ1ช่อง หัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นสีออกเป็นโครเมียม ไม่มีรอยถลอกนะ เป็นเกียร์แบบถุงนะคะ มีเบรกไฟฟ้านะคะ มีเบรกโฮ มีการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่แก้วน้ำได้ อันนี้ที่พักแขนเขาก็จะเป็นวัสดุบุหนังนะ soft touch ค่ะ พักไปก็นุ่มๆอยู่ ช่องเก็บของเขาอะ่ะ มันจะมี มืดไหม มันจะมีแบบว่าช่องที่ใส่ตัวเนี่ยเสียบปลั๊ก120 โวลต์อะค่ะ ตรงนี้นะ แล้วก็ไอ้ตรงจอเนี่ยมันก็จะสามารถเชื่อมต่อเสียบตัว USB ได้นะคะ แล้วก็เพลงเนี่ยเปิดได้ FM AM MP3 นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกัน ปิดเครื่องเนาะ ดับรถเนาะ อ่ะ ขออนุญาตดับรถนะคะ เพราะว่า อ่ะ สำหรับตัวเครื่องนะคะ คันนี้เนี่ยก็จะได้เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีค่ะ เครื่องบล็อกเดียวกันเลยกับตัว Toyota Altis นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความอึดถึกทนนะคะ ลูกค้าขารับประกันได้เลยคันนี้อึดถึกทนไม่แพ้ Altis แน่นอนนะคะ สมรรถนะนะคันนี้ได้ดิสเบรกไป 4 ล้อแล้วด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเครื่อง Duo VVTi นะคะ 4 สูบเรียงแถวมีฝาครอบเครื่องนะคะ ชัดเจน โห เครื่องเปิดมาคือใหม่มากนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เปิดมาเครื่องใหม่มากดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยพวก จุดเม็ดอาร์คนะคะ หรือว่าไอตัว QC จากโรงงานเนี่ยก็คือชัดเจนแบบนี้เลยนะ นี่ขาโคมไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกหักนะคานหน้าของเขาก็จะปิดมาด้วยตัวพลาสติกนะคะ วัสดุไม่กรอบนะคะ นี่คานหน้าไม่มีรอยหักนะคะ ตัวขาโคมไฟ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงแท้เดิมน็อตก็สภาพสวยเดิมแบบนี้นะคะ สติกเกอร์อยู่ตำแหน่งเดิมค่ะนะรูเม็ดอาร์คกลมๆนะเหลี่ยมๆนะคะ ไม่มีโดนสีมา ตัวเม็ดอาร์คเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มโตโยต้านะคะ จุดตำแหน่งเดิมนี้เลยนะสำหรับคันนี้ แรงม้าคันนี้วิ่งได้อยู่ที่ 140 แรงม้านะคะ แล้วก็ในการวิ่งเนี่ยเขาเคลมว่าได้อยู่ที่ประมาณ 16 กิโลลิตรนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนขับอีกนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถ ทรงสปอร์ตนะคะ ทรง overcross แบบนี้นะ CHR 1.8 นะคะ ตัว Entry ตัวเริ่มต้น ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะที่น่าสนใจนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ 9,000 เท่านั้นค่ะ ไมล์150,000รถปลดระวางหน่วยงาน เลขไมล์ไม่ต้องกังวลค่ะ เข้าศูนย์ตรงทุกรอบไมล์นะคะ สนใจสีเทาแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์ทิ้งไว้ด้านล่างแล้ว ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ หากลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะ ก่อนจบคลิปกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ครั้งหน้ามีรถอัปเดตเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกแน่นอน วันนี้เลยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ